ค่ะบรรยากาศไปเล่นน้ำทะเลเป็นยังไงบ้างคะ หนาวมากแม่ไม่ได้ไปถ่ายเลย ตอนเล่นน่ะร้อน เดี๋ยวเราไปเล่นตอนเย็นอีกเนาะตอนเย็นที่มันไม่มีแดดเนาะเราใส่ชุดทีนี้เราใส่ชุดนางเงือกไปเลยใช่ไหม อันนี้เรามาบ๊ายบายทะเลแล้วทะเลหาดน้ำใส เด็กๆก็ อยู่น้ำเหรอคะเดี๋ยวน้ำให้กินนะคะ น้ำเค็มไหมคะ เดี๋ยวน้ำเค็มไหมแม่ถามก่อนน้ำเค็มไหม
เค็มมาก
อ๋อแล้วกินแล้วพี่น้องพลอยพี่ภูได้กินน้ำด้วยเหรอกินน้ำทะเลด้วยเหรอ
แม่คะ แม่ จะบอกอะไรก่อนครับ เข้าขวาเข้าขวาแม่เขาจะบอกอะไรก่อนครับ
ค่ะ ว่าอะไรครับ
ดำน้ำสดเลย
อ๋อเหรอครับ
เมื่อกี้ว่าเล่นน้ำอยู่นิดๆคลื่นว่าแรงดำน้ำเลย
เออ เออโอเค
แม่น้ำไฟน้ำไฟน้ำไฟดำน้ำมันมีมันเสียแบบเนี้ย
เออลึกมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราบ๊ายบายหาดน้ำใสก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วพี่น้องพลอยบ๊ายบายหาดน้ำใสก่อน บ๊ายบายหาดน้ำใสก่อนจะไปแล้วบ๊ายบายก่อน
ทะเลบ๊ายบายทะเล
บ๊ายบายทะเลไปไปไป